สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวคือเก่าพี่น้องจ้าบ่ได้เจอกันสองมื้อคิดฮอดกันแหน่บ่น้อพี่น้องจ้าทางนี้คิดฮอดอยู่เด้จ้าแต่ว่าติดภารกิจพี่น้องขึ้นเวรบางเทื่อลงเวรเที่ยงคืนห้าทุ่มมันบ่มีเวลามาพบปะพี่น้องก็เลยนี่แหละเพิ่งได้มาเจอกันนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้ตำกุ้งแต่ว่าเป็นกุ้งสุกพี่น้องกุ้งดิบบ่ทันได้อยากกินมันปานใด กุ้ง ที่ตาแดงๆนี่บ่แม่นผัวตีเด้พี่น้องอืม แนวเฮ็ดให้น้ำตาไหล ปาดหอม จะแม่นมันเฮ็ดเส้นคัก น้ำตาแตกน้ำตาแตนบางอย่างนี่ แซ่บ แต่ว่ากินดิบมันก็หวานดีนะพี่น้อง กินดิบก็แซ่บดีคือกัน อืม แซ่บจนกัดนิ้วเจ้าของ ดึงนิ้วออกบ่ทัน กินสุกก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง กินอัน ก่อนหน้านี้ก็กินไส้ย่างนำพี่มนต์พี่น้อง มันก็เลยส่งอิ่มๆ
แม่นบ่
เอามาแล้วก็ลืมเอามากินไหม มาไม่เท่า ลืมเอามากินนำไหม
แซ่บติเนาะ
แต่ต้องย่างร้อนๆนะแซ่บ
เอาไปกินกับ
ที่เจ้าที่เจ้าย่างใหม่ๆเห็นไหม ซึ่งมันหยำง่ายแล้วก็นัวดี
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม ผู้ใดละตำ หึ
แซ่บบ่
<laughs> พ่อบ้านเพิ่นตำให้พี่น้อง ถ้ามื้อใดอยากกินรสชาติแบบออกหวานๆจักหน่อยนี่ต้องใส่พ่อบ้าน เขาว่ารส พ่อบ้านที่แบบ แซ่บ ตำหวานจักหน่อย
เอาบ่
บ่เอาจ้ะแต่ว่า ถ้าย่างร้อนๆน่ะ จั่งสิแซ่บ ต้องไปไว้อุ่นไมโครเวฟ
ยำดนแม่นบ่ <laughs> อืม ครับสวัสดีครับ กำลังว่าสินอน
บ่ได้เด้
อาบน้ำ
สินอนก่อนข้อยบ่ได้
แม่นบ่อ่ะ กินนำแหน่จักคำ
ให้เพิ่นตำให้แล้วก็
พอลำ
เบิ่ง
จักคำพอลำออก
บางอย่างเฮ็ดหยัง
อืม
บางอย่างเราเฮ็ดหยัง หึ อิหยังคือกินย่อยนำทางแท้
อืมข้างหัวยังวะพี่น้อง
หัวมันมันดีไหมเฒ่าข้อยว่า
อยู่ห้องนำกันครับพากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินพี่น้อง
กินเบิดมื้อ
เฮ็ดของหวานกิน
เออคือว่าพันธุ์หวานอืม ข้าวโพดข้าวเหนียว ที่พ่อสมัยอยู่บ้านเนาะ
<laughs>
เป็นนั่น
ของหวานสาคูพี่น้องสาคูกับ อันนี้ กับข้าวโพดใส่กัน
ข้าวโพด
อืม เป็นเครื่องเครื่องเครื่องกันแน่เด้อพี่น้องนะ มาแย่งกันกิน
แต่ว่าอยู่นี่อยู่กรุงเทพมันเหมือนเป็น ข้าวเหนียวกลายพันธุ์เนาะ
อืม
เป็นแบบข้าวโพดที่กึ่งข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวโพดหวานไหมพี่น้อง
บ่หอม
มันบ่เหนียวคือจั่งอั่น มันบ่เหนียวคือจั่งข้าวโพดบ้านเรา สิเลอ
หืม
สิเลอบางอย่าง
พากันกิน ปูละบักหลายถ้วย <laughs> เต็มหม้อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ลองกิน
มันคือมาหยัง
ลองกินบ้าง
กินจั่งใดมัน กินหมากมันนี่บ่
อืม คล้ายๆบักแรดิดบ่เจ้าว่า
อืม
หึ่นๆหึ่นนะพูดถึงหึ่นบ่
นั่นอยู่ จะเหมือน เลือด ปลาแดกกว่าสิตำไทยติ อืม ส่วนเอาคักๆคือกัน
พี่น้องบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกชื่อผักบางคนเพิ่นก็ไลน์ไปบอกพี่น้องน่าฮักแฮง มันชื่อนี่เด้อเอื้อยไป search YouTube มาให้เบิ่งแล้ว
พี่น้องเพิ่นเป็นห่วงนำ
อืม
อุ้ย
ย้านเราเว้าบ่ถูกชื่อ เพิ่นก็เลยบอกชื่อ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ
จ้ะ บางเทื่อเจ้าของกินก็บ่รู้จักชื่อผักหรอกพี่น้อง เห็นมันแปลกใหม่ในตลาดก็ซื้อมากิน บางอย่างก็เคยกินอยู่บ้านแฮ่งแต่จำชื่อบ่ได้จั่งซี้ก็มีพี่น้อง
แม่นหยังอยู่กรุงเทพโดน
ก็บ่รู้จักชื่อทุกผักเนาะ แต่ก็เคยกินอยู่
อืม มือส้นกันผู้ใดสิมา ก็คืออยู่บ้านแม่นอยู่ติ
อยู่นี่บ่มีไผหรอกอยู่กันสองคน
อืม
แซ่บ
เอาแม่เฒ่าเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
เอาอยู่
เอาอยู่
แซ่บอ่ะ
<laughs> ว่าหวานจั่งใดคือซื่อ เนาะพี่น้อง
หวานเผ็ด เจ้าว่าเบิ่งกล่องบักพริกนะ
ก็บ่เปรี้ยวปานใด ว่าสิเอาสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืม
เนี่ยดีดตาเจ้าบ่
ติดฟัน
บ่ตำซั่วก็ใส่จั่งซี้คือกันน่ะเข้ากันคือกันพี่น้อง อืม
เผ็ดไหม
เอา ลาพี่ลาน้องเจ้า
แล้วก็แซ่บ
ว่าสิมากินจักคำสองคำ
อืมพี่น้อง นี่โบนังกินส้มตำก็แซ่บ พูดถึงส้มตำอะกินคนเดียวมันบ่แซ่บหรอกพี่น้องคันบ่ว่ามานั่งเฮ็ดคลิปอีหลี ทุกคลิปที่กินส้มตำก็อยากมีหมู่นั่งกินนำเด้
เอาติ ข้อยนึกว่าแต่เจ้ากิน ตำกุ้งสุกไหม ได้แต่มันกินส้มตำ
มันกับประเภทตำง่ายก็เลยแบบแบบเว้ารวมๆว่าถ้ากินประเภทตำ
อ๋อ มา
ก็อยากมีหมู่นั่งกินนำจั่งซี้นะมันจั่งแบบว่า คันได้แย่งกันกินนะพี่น้องอิหยังก็แซ่บเบิด
อืม
คือกันแนวเจ้าของซื้อมาโอ้ยกินก็บ่เบิดบ่แซ่บพอไปแย่งหมู่กินบัดนี้แซ่บคักพี่น้อง <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่มนต์มากินตำกุ้งสะดุ้งเนาะบ่สะดุ้งปานใดละสุกเลยเนี่ย <laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ
สะดุ้งจนสุก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่และน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกัน
บ่แม่นสี่ห้าทุ่มแล้วบ่เฒ่า
แม่น
ได้ถ่ายคลิปจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม